แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ตัวทองคำเมื่อวานนี้ทองคำนั้นได้เกิดสัญญาณที่ สร้างนะครับแนวโน้มเทรนขาขึ้นย่อยนะครับ เกิดขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับตัวทองคำวันนี้ เราจะเทรดไปแนวโน้มของเทรนขาขึ้นในชุดเทรนย่อยชุดนี้ เราจะหยิบใช้สัญญาณของตัว Fibonacci Retracement เอามาใช้นะครับ โดยเราจะให้ความสำคัญเนี่ยนะครับกับโซนแนวรับของตัว Retracement เองโดยตรง ซึ่งจะเป็นโซนนะครับที่ 61.8 ถึง 88.4 โซนนี้ ดังนั้นแผนการเทรดเนี่ยเราจะรอสัญญาณนะครับของตัวทองคำเนี่ยให้ลงมา retest ทดสอบที่แนวรับ 61.8 แนวรับนะครับที่ 88.4 โซนนี้นะฮะแล้วรอสัญญาณตัวของแท่งเทียนกับตัวของ Time Frame H1 หรือสัญญาณ PA buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA buy นะครับของ Time Frame H1 เราจะ buy กลับขึ้นไป แล้วเราจะมาเก็บ TP ที่โซนราคา 2358.34 แล้ววาง stop loss เนี่ยไว้ที่โซนแนวรับ swing low ที่โซนราคา 2338.04 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในชุดของทองคำวันนี้นะครับ